สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อนางสาว Suwannarat Eamjit นะคะ หรือว่าครูเกต เป็นครูสอนรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับฟังก์ชันในเรื่องของการแก้สมการเพื่อหาคู่อันดับนั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่ามีการแก้สมการในการหาคู่อันดับอย่างไรบ้างค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้สมการเพื่อหาคู่อันดับนะคะ เราทราบอยู่แล้วว่าคู่อันดับเนี่ยก็คือจะเขียนด้วยสมาชิก 2 ตัว ก็คือจะเป็นตัวหน้ากับตัวหลัง แล้วก็มีลูกน้ำคั่น มีวงเล็บนอกวงเล็บด้านนอกนะคะ ทีนี้เรามาดูนิยามเหมือนกันค่ะ นิยามเหมือนเดิมค่ะ นิยามบอกว่าถ้าจะเท่ากัน คู่อันดับที่ 1 กับคู่อันดับที่2เนี่ยจะเท่ากันก็ต่อเมื่อตัวหน้าเท่ากัน A กับ C เท่ากัน B กับ D เท่ากันนะคะ แต่ถ้าจะไม่เท่ากันก็ต่อเมื่อ A กับ C ไม่เท่ากัน และ B กับ D ไม่เท่ากัน พูดง่ายๆก็คือไม่เท่ากันก็ต่อเมื่อ ตัวหน้าไม่เท่ากัน ตัวหลังไม่เท่ากันนั่นเองเรามาดูอันแรกก่อนนะคะ ตัวอย่างที่ 1 เขาบอกไว้ว่ากำหนดให้ x กับ y อยู่ในจำนวนจริง เป็นสมาชิกของจำนวนจริง หรือว่าอยู่ใน R นั่นเอง โดยที่ 3x ลบ y กับ 2x บวก y สมาชิกตัวหน้าก็คือ 3x ลบ y สมาชิกตัวหลังคือ 2x บวก y มีค่าเท่ากับ y บวก 4 และสมาชิกตัวหลังก็คือ x ลบ 7 กลับไปดูที่นิยาม นิยามบอกว่าตัวหน้าต้องเท่ากัน ปากกาแดงต้องเท่ากับปากกาแดง ตัวหลังต้องเท่ากัน ก็คือ 2x บวก y จะต้องเท่ากับ x ลบ 7 ปากกาน้ำเงินกับปากกาน้ำเงินต้องมีค่าเท่ากัน เขาถามว่าแล้วคู่อันดับที่เป็น x คูณ y สมาชิกตัวหน้ากับ 2y ส่วน x นะคะ เศษ 2y ส่วน x เนี่ย มีค่าเท่ากับคู่อันดับใด อันนี้ก็คือเป็นสมาชิกตัวหลังนั่นเอง เราต้องแก้สมการเพื่อหาค่า x กับ y ก่อนนะคะ เรามาดูกันวิธีการแก้สมการเพื่อหาค่า x กับ y นะคะ เราจับตัวหน้าให้เท่ากับตัวหน้าก่อน เวลาแก้สมการก็จะได้เป็น 3x อันนี้เป็นวิธีทำนะคะ 3x ลบ y เท่ากับตัวหน้าก็คือ y บวก 4 ถูกไหม สมาชิกตัวหลังเท่ากันก็จะได้เป็น 2x บวก y เท่ากับตัวหลัง x ลบ 7 แต่อันนี้เรายังหาค่า x ค่า y ไม่ได้ เราอย่าเพิ่งไปยุ่งกับคู่อันดับตัวนี้นะคะ เรามาแก้อันนี้ก่อน อันนี้นะคะเรายังไม่รู้เลย มีทั้งหน้าทั้งหลัง เราจับให้เป็นสมการเส้นตรงโดยการย้ายฝั่งมาให้อีกฝั่งหนึ่งเหลือ0เลย ฝั่งนี้จะได้เป็น 3x ลบ y นะคะ y ตัวนี้มีค่าเป็นบวก ถูกไหม ย้ายมาก็เป็นลบ y บวก 4 ย้ายข้างมาก็เป็นลบ 4 นั่นเอง มีค่าเป็น0พอย้ายมาฝั่งนี้หมดแล้ว ถูกไหมคะ อันนี้คืออันนี้นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาจะได้เป็น 2x บวก y ย้ายข้างมาจาก x เป็นบวกย้ายมาเป็นลบ x ค่ะ จากลบ7ย้ายมาเป็นบวก7ค่ะ มีค่าเป็น0ทีนี้เราจะมาทำเป็นสมการที่1กับสมการที่2นะคะ จากอันนี้นะคะเราจะได้ 3x ลบ y ลบ y ลบ4มีค่าเป็น0 3x ทำอะไรกับใครไม่ได้ดึงมาเป็น 3x y ตัวนี้ลบ y ลบ y หน้า y มีค่าเป็น1ถูกไหม หน้า y มีค่าเป็น1เพราะฉะนั้นลบ1กับลบ1ก็ได้เป็น ลบ 2y นะคะลบ4ทำอะไรกับใครไม่ได้ก็ดึงมาเป็นลบ4มีค่าเป็น0อันนี้ครูให้เป็นสมการที่1นะคะต่อมาดูตัวนี้ ตัวนี้ x ทำอะไรกับใครได้ไหมมี2ตัวเนาะก็คือ 2x กับลบ x หน้า x ตัวนี้มีค่าเป็น1ค่ะ เพราะฉะนั้น 2x ลบ 1x ก็มีค่าเป็น 1x นั่นเองแล้วก็บวกกับ y แล้วก็บวกกับ7มีค่าเป็นสมการที่2ทีนี้เราแก้สมการได้แล้วนะคะดูจากอันนี้เราแก้สมการได้ยังไงเราทำสมการที่2ให้เท่ากับ สมการที่1โดยการดูนะคะ x เท่ากันไหมไม่เท่า y เท่ากันไหมไม่เท่าดังนั้นทำให้ตัวใดตัวหนึ่งเท่ากันจะเอา y ให้เท่ากับ 2y หรือว่า x ให้เท่ากับ 3x ก็ได้ในการแก้สมการนะคะดังนั้นเอาให้ง่ายครูจะเอาเปลี่ยน y ให้เป็น 2y แล้วจะเปลี่ยนให้เป็น 2y ได้ยังไงก็คือนำ2ค่ะคูณในสมการที่2เพราะเราจะทำให้เท่ากับสมการที่1ถูกไหม เอา2เข้าไปคูณในสมการที่2สมการที่2มี x เอา2คูณ x ได้ 2x บวกกับ2คูณ y ได้ 2y บวกกับ7 7คูณ2ได้14นะคะ0คูณ2ก็ได้0อันนี้ครูให้เป็นสมการที่3เสร็จแล้วทำยังไงต่อเห็นไหมว่าสมการที่1กับสมการที่3ที่เราแปลงมาเนี่ยมีค่า y เท่ากันครูบอกแล้วหน้า y ถ้าเครื่องหมายต่างกันให้เอาไปบวกหรือไปลบคะ ให้เอาไป บวกถูกไหมมันถึงจะหายกันนะคะก็จะได้เป็นนำสมการที่1บวกกับสมการที่3นะคะ1บวก3 3x บวก 2x ก็ได้เป็น 5x 3บวก2ได้5เนาะก็ได้เป็น 5x นะคะแล้วก็2ลบ 2y บวก 2y หายไปไหม หายเนาะเพราะว่าลบ2บวก2เหลือ0นะคะต่อไปลบ4บวกกับ14มีค่าเป็น บวก10นะคะ0บวก0ก็มีค่าเป็น0นั่นเองทีนี้เราก็แก้สมการได้แล้วย้ายข้างค่ะ ฝั่งนี้เหลือ x 10บวกอยู่ย้ายไปก็ไปลบถูกไหม5คูณอยู่ย้ายมาก็หารเพราะฉะนั้น5 2เป็น10ติดลบนะคะเพราะฉะนั้น x มีค่าเป็นลบ2นั่นเอง นะคะ ทีนี้เรามาดูต่อค่ะ พอเราได้ x เท่ากับลบ2แล้วเนาะเราก็จะเอาไปแทนค่ะ เรามาดูนะ ต่อมาแทนค่ะ เอา x เนาะ นำ x เท่ากับลบ2แทนในสมการที่เท่าไหร่ก็ได้ มี1มี2มี3ถ้าเอาให้ง่ายครูแทนในสมการที่2เพราะตัวเลขไม่เยอะนะคะเราเอา x เท่ากับลบ2แทนในสมการที่2ก็จะได้อะไรที่เป็น x แทนลบ2เข้าไปจะได้เป็นลบ2บวก y บวก7เท่ากับ0ย้ายข้างค่ะเหมือนกันย้ายข้าง y เท่ากับ7ย้ายมาก็เป็นลบ7ลบ2ย้ายมาเป็นบวก2ถูกไหมเพราะฉะนั้น y เท่ากับลบ7บวก2มีค่าเป็นลบ5ดังนั้นค่ะ ดังนั้นเราจะได้ x เท่ากับลบ2และ y เท่ากับลบ5แต่กลับไปดูตืดอ่ะกลับไปดูที่โจทย์ โจทย์บอกว่าแล้วคู่อันดับตัวหน้าเนี่ย คู่อันดับตัวหน้าคือx คูณ y ถูกไหมแล้วก็คู่อันดับตัวหลังเป็น 2y 2y ส่วน x เพราะฉะนั้น x คูณ y กับ 2y คูณ x เรารู้ x กับ y แล้วเราก็แทนในสมการได้เลยนะคะคู่อันดับตัวหน้าเขาบอกว่า มีค่าเป็น x คูณ x คูณ y นะคะ แล้วคู่อันดับตัวหลังเป็น 2y ส่วน x แบบนี้เราแทนเลยค่ะ แทน x กับ y เข้าไปในสมการคู่อันดับนี้ตัวหน้าก็จะได้เป็นลบ2คูณกับลบ5นะคะ แล้วก็ คู่อันดับตัวหลังก็จะได้เป็น2คูณกับลบ5ส่วนด้วย x ก็คือลบ2นั่นเอง แก้ได้แล้วลบ2คูณลบ5ได้10นะคะ2คูณกับลบ5ก็ได้ลบ10ลบ10หารลบ2ก็ได้5ลบจะลบเป็นบวกนะคะเพราะฉะนั้นคู่อันดับของคำตอบสมการนี้ก็คือ10กับ5นั่นเอง นะคะ อันนี้ก็คือการแก้สมการเพื่อหาคู่อันดับกลับไปดูเฉลยของเรานะคะเฉลยก็คือถ้า x กับ y นะคะ มีค่าเป็นคู่อันดับที่1กับคู่อันดับหลังแล้วเนี่ยนะคะก็จะได้เป็น10กับ5นั่นเองนะคะใครที่ไม่เข้าใจนะคะสามารถสอบถามครูได้เนาะ มีตัวอย่างที่2ให้ดูอีกนะคะเราลองดูตัวอย่างที่2ตัวอย่างที่2ไม่ต้องแทนเหมือนตัวแรกเนาะเขาให้หาเลยว่ามีค่าตรงกับคู่อันดับใดเลยนะคะว่า x มีค่าเท่าไหร่และ y มีค่าเท่าไหร่จากสมการเหมือนกันตัวหน้านะคะจับสมการตัวหน้าให้เท่ากับตัวหน้า แล้วก็สมการตัวหลังให้เท่ากับสมการตัวหลังนะคะก็จะได้เป็นสมการแรกเนาะ จะได้เป็น x 4x ลบ1มีค่าเท่ากับ 3y ลบ2นะคะ แยก ย้ายข้างก็จะได้เป็น 4x ลบ1 3y ก็ได้เป็นลบ 3y ลบ2ก็จะได้เป็นบวก2มีค่าเท่ากับ0ส่วนตัวหลังนะคะก็จะได้ y เท่ากับx ลบ2ถูกไหมคะ แปลงก็จะได้เป็น y x ตัวนี้นะคะย้ายข้างมาก็เป็นลบ x ลบ2ย้ายข้างมาก็เป็นบวก2มีค่าเท่ากับ0เหมือนกันนะคะทีนี้เราก็ได้สมการที่1กับ2ยังไงเราไปดูก่อน นี่นะคะ 4x ลบ1ลบ 3y บวก2 x กับ y ไม่มีอะไรที่ดำเนินการได้นะคะก็จะได้เป็น 4x ลบ 3y นะคะแล้วก็จะกลายเป็นลบ1บวก2ลบ1บวก2ก็ได้เป็นบวก1มีค่าเท่ากับ0ขอโทษค่ะมีค่าเท่ากับ0นะคะอันนี้ให้เป็นสมการที่1ต่อมาอันนี้เหมือนกันก็จะได้เป็น ลบ x นะคะบวก y บวก2มีค่าเท่ากับ0อันนี้ให้เป็นสมการที่2เรานิยมเขียน x ไว้ข้างหน้า y เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ไปได้เป็นสมการที่2แล้วนะคะจากนั้นเราดูว่า1กับ2เนี่ยบวกลบให้ตัวใดตัวหนึ่งหายไปเนี่ยได้ไหม จากที่ดูแล้วไม่ได้ x ไม่เท่ากันและ y ไม่เท่ากันดังนั้นนะคะเราจะแปลง x ให้เท่ากับ x หรือ y ให้เท่ากับ y ก็ได้เมื่อกี้เราแปลง y ไปแล้วต่อไปเราลองแปลง x บ้าง ถ้าเราจะทำให้ x เท่ากัน นะคะ x ตัวบนเป็น4เพราะฉะนั้นตัวล่างมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ ตัวล่างมีค่าเป็น1ใช่ไหมหน้า x มีค่าเป็น1ถ้าไม่มีตัวเลขดังนั้นเราก็เลยเอา4คูณเข้าไปในสมการที่2ค่ะ นำ4คูณในสมการที่2นะคะก็จะได้เป็นลบ 4x บวก 4y 2 4เป็น8บวก8เท่ากับ0อันนี้ให้เป็นสมการที่3นะคะจากนั้นเราเห็นแล้ว1กับ3 x เท่ากันทีนี้เครื่องหมายของ x นะคะข้างบนถ้าไม่มีเครื่องหมายก็คือมีค่าเป็นบวกข้างล่างเป็นลบเพราะฉะนั้นเครื่องหมายต่างกันให้เอาไป บวกนะคะเพราะฉะนั้นเอา1สมการที่1บวกกับสมการที่3ลบบวก4บวก4บวกกับลบ4ก็พูดง่ายๆก็คือ 4x ลบ 4x มีค่าเป็น0ก็ไม่ต้องเขียนเนาะแล้วก็ลบ 3y บวก 4y ก็มีค่าเป็น 1y หรือ y เดียวนั่นเอง แล้วก็1บวก8 1บวก8มีค่าเป็น9นะคะเท่ากับ0เพราะฉะนั้น y มีค่าเท่ากับลบ9เพราะว่า9เนี้ยมันมีค่าเป็นบวกใช่ไหมย้ายข้างมาก็เลยเป็นลบนั่นเอง ต่อมาค่ะเราได้ y แล้วได้ค่าของ y เราก็เลยนำ y เท่ากับลบ9เนี่ย แทน แทนในสมการที่เท่าไหร่ก็ได้ จากที่ง่ายก็คือแทนในสมการที่ 2 ไม่ต้องไปคูณอะไรมากมายเนาะเราก็แทนในสมการที่ 2 เลย ได้ y เท่ากับ 9 แล้วว่าได้ y เท่ากับลบ9นะคะ อันไหนเป็น y เอาลบ9เข้าไปแทน เพราะฉะนั้นในสมการที่ 2 ก็จะได้เป็นลบ x บวกกับ y y ของเราก็คือลบ9แล้วบวกด้วย 2 มีค่าเท่ากับ 0 นะคะ พูดง่ายๆก็คือเป็นลบลบ x ลบ9บวก2เท่ากับ 0 นั่นเอง ต่อค่ะ ดังนั้นย้ายข้างลบ x นะคะลบ9ย้ายมาก็เป็นบวก9บวก2ย้ายมาก็เป็นลบ2เพราะฉะนั้นลบ x มีค่าเท่ากับ7 x เราก็เลยจะเป็นเครื่องหมายตรงข้ามก็คือจาก x ลบ x มีค่าเป็น7เพราะฉะนั้น x ก็ต้องเป็นลบ7นั่นเอง ดังนั้น เราจะได้ y เท่ากับลบ9และ x เท่ากับลบ7ถูกไหม จากสมการหนูขึ้นไปดูสมการจากโจทย์บอกว่าแล้ว x บวก y ตัวแรกเนี่ย เราได้ x กับ y แล้วคู่อันดับ x บวก y กับ x ลบ y เนี่ยมีค่าเท่าไหร่เราก็แค่เอาไปแทนเลยลูกเราได้แล้วถูกไหมเขาถามว่าแล้วคู่อันดับ x บวก y กับ x ลบ y เนี่ยมีค่าเท่าไหร่เราได้ x แล้วเราได้ y แล้วแทนเลยจะได้เท่ากับ x คือลบ7ถูกไหมบวกกับ ลบ9นะคะอันนี้คือคู่แรกกับอีกอันหนึ่ง x ก็คือลบ7ลบกับ y ก็คือลบ9นะคะอันนี้ก็คือเป็นคู่อันดับอันหลังเนาะ ลบ7บวกกับลบ9ก็ได้เป็นลบ16ถูกไหมคะแล้วก็ลบ7ลบกับลบ9ก็คือลบ7บวก9มีค่าเป็น2นั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือคู่อันดับเป็นลบ16กับ2นั่นเองนะคะข้อนี้ก็ตอบได้เลยเนาะถ้านักเรียนคนใดที่ไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าติดขัดตรงไหนนะคะสามารถที่จะ ทักข้อความครูเข้ามาถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ